ออกจริง ออกจริงๆเลย จะได้หัดป้องกันตัว จะได้หัดป้องกันตัวได้ โดนต่อยเบาแล้ว ต่อยแรง ต่อยแรงๆลงนวมไม่ใช่เล่นเชิง ต่อยแรง กลับมาซ้อมใหม่ก็ต้องแรงเลย เละใช้หมัดหน้าหมัดเดียว หมัดซ้ายหมัดเดียวไอ้น้องไอ้พลอยใช้สองหมัด เละหมัดหน้าหมัดเดียวหมัดซ้ายหมัดเดียวต่อยจริง สองหมัดเลยต่อยได้สองหมัด แทกแรง กระแทกแรงไม่ป้องกันตัวโดน กระแทกแรงป้องกันจริงป้องกันจริงไม่แตะไม่แตะ ต่อยแรงลงนวม